ร้านบังดินโรตีสายไหม เป็นร้านโรตีสายไหมเลื่องชื่อขวัญใจคนกรุงเทพที่ขายมานานกว่า 40 ปี ถือกำเนิดมาตั้งแต่ยุคโรตีหยอดเหรียญ จึงสามารถการันตีความนุ่มหอมอร่อยที่ถูกส่งต่อจากยุคสู่ยุคของความพยายามในการพัฒนาและปรับปรุงสูตรเสมอมาตั้งแต่อดีต จนเกิดเป็นโรตีสายไหมสูตรเฉพาะของบังดินอันโด่งดังในปัจจุบัน ซึ่งแป้งโรตีคงความเป็นธรรมชาติ สูตรดั้งเดิมไม่ใส่สารกันบูด ไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์ 100% ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพและสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้ในขณะเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น เส้นสายไหมยังคงความหวานแต่พอดีไม่หวานมากจนเกินไป จึงนับได้ว่าโรตีสายไหมจากร้านบังดินโรตีสายไหม เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องลิ้มลองในจังหวัดอยุธยา สำหรับโรตีสายไหมร้านบังดินนั้นจะมีทั้งหมด 3 ชุดได้แก่ โรตีสายไหมชุดเล็กชุดละ 35 บาท โรตีสายไหมชุดกลางชุดละ 50 บาท และโรตีสายไหมชุดใหญ่ชุดละ 100 บาท สำหรับอายุการเก็บรักษานั้น แป้งโรตีจะอยู่ได้ไม่เกิน 2 วัน เส้นสายไหมจะอยู่ได้ทั้งหมด 1 อาทิตย์ สำหรับวันเวลาเปิดปิดร้านบังดินนั้น ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา ช่องทางการติดต่อของร้านบังดินนั้น จะติดต่อได้ที่หน้าร้านบังดินโดยตรงเลย หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage บังดินโรตีสายไหม หรือเบอร์โทรติดต่อ 0815868893